ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำในวันอาทิตย์ วันที่หนึ่ง เดือนที่หนึ่ง ในหัวข้อเรื่อง จงเพ่งความสนใจไปที่แก่นแท้ไม่ใช่กระบวนการ และพระวจนะที่จะใคร่ครวญและสามัคคีธรรมในพระธรรม ฮีบรูบทที่สิบเอ็ดข้อที่หนึ่ง ความเชื่อคือสสารของสิ่งที่หวังไว้ เป็นหลักฐานของความเป็นจริงที่มองไม่เห็น พี่น้องคะ ฉันมักจะพูดว่าไม่มีคำจำกัดความของความเชื่อที่ดีไปกว่าสิ่งที่เรามีในฮีบรูบทที่สิบเอ็ดข้อที่หนึ่ง ซึ่งกล่าวไว้ว่า ความเชื่อคือสสารของสิ่งที่หวังไว้ เป็นหลักฐานของความเป็นจริงที่มองไม่เห็น นั่นหมายถึงความเชื่อคือแก่นแท้ของความหวัง ดังนั้นในการแสดงความเชื่อของคุณ คุณไม่ควรเพ่งความสนใจไปที่สื่อกลาง หรือกระบวนการ สิ่งที่สำคัญคือแหล่งที่มา ความเชื่อเป็นแก่นแท้ไม่ใช่กระบวนการ พระคัมภีร์กล่าวเกี่ยวกับอับราฮัมว่า เขาไม่ได้อ่อนแอในความเชื่อ เขาไม่พิจารณาร่างกายของเขา ซึ่งตายแล้ว หรือความตายของครรภ์ของซาราห์ แต่เขามีความเชื่อที่แข็งแกร่ง โดยแก่นแท้ ฮาเลลูยา อับราฮัมไม่ได้เพ่งความสนใจว่า ทารกอิสอัคจะมาได้อย่างไร แต่ที่พระเจ้าที่ซึ่งเขาจะเกิดมา เพราะว่าพระเจ้าไม่ได้ประทานพระคำแห่งพระสัญญาให้แก่เขา และเขาถือว่าพระเจ้าสัตย์ซื่อต่อพระคำของพระองค์ เขาเห็นทารกด้วยสายตาแห่งความเชื่อ พี่น้องคะ วันนี้คุณกำลังมองอะไร ความเชื่อของคุณเห็นภาพอะไร วิญญาณของคุณยึดมั่นอะไร จงยึดมั่นในภาพที่คุณต้องการ และปฏิเสธที่จะกังวล ว่าสิ่งนี้จะมาถึงคุณได้อย่างไร อย่าคิดว่าพระเจ้าจะใช้ใครที่จะทำให้สิ่งนี้หรือสิ่งนั้นเกิดขึ้นกับฉัน ฉันจะได้รับเงินสำหรับโครงการนี้ได้อย่างไร ไม่ ส่วนของคุณคือการเพ่งความสนใจไปที่พระองค์ นั่นคือให้หัวใจและความคิดของคุณอยู่ในสิ่งที่คุณต้องการ ความหวังของคุณไม่ควรอยู่ที่ใครจะช่วยเหลือคุณเรื่องเงิน แต่ควรหวังที่พระเจ้าซึ่งเป็นแหล่งทรัพยากรของคุณ พี่น้องคะ จงเป่าประกาศด้วยความเชื่ออย่างกล้าหาญบ่อยๆ และปฏิเสธสัญญาณ ความรู้สึก หรือความกลัวที่ตรงกันข้าม นั่นคือจงถวายพระสิริแด่พระเจ้า จงระลึกว่าสิ่งที่คุณเห็นคือสิ่งที่คุณได้รับ พระคัมภีร์กล่าวว่า อับราฮัมไม่ได้งอนเงนในพระสัญญาของพระเจ้าผ่านทางความไม่เชื่อ แต่เขาเข้มแข็งในความเชื่อและถวายพระสิริแด่พระเจ้า เขายึดภาพไว้ เพราะว่าเมื่อคุณมองไปที่ทางอื่น ภาพนั้นก็สลายไป แต่เมื่อคุณดูมัน คุณเห็นมันทำงานและสำแดงออกมา พี่น้องคะ มันไม่สำคัญที่คนอื่นพูดต่อต้านว่าคุณแปลก มันไม่สำคัญว่าปัญหาที่คุณเผชิญอยู่คืออะไร คุณสามารถเห็นชีวิตที่เปี่ยมไปด้วยพระสิริของคุณไหม คุณสามารถมองเห็นภาพของคุณที่ยิ่งใหญ่กว่า ประสบความสำเร็จ มีชัยชนะ และเป็นเลิศหรือไม่ นั่นคือสิ่งที่สำคัญ จงยึดมั่นในสิ่งนั้น ฮาเลลูยา อาเมน ให้เรากล่าวถ้อยคำแห่งคำอธิษฐานร่วมกันนะคะ พระบิดาที่รัก พระองค์ได้ทรงใส่นิรันดร์กาลไว้ในหัวใจของข้าพระองค์ ข้าพระองค์มีความสามารถพิเศษ ในการครุ่นคิด จินตนาการ หรือมองเห็นภาพแห่งความเป็นไปได้ และชีวิตที่เปี่ยมไปด้วยพระสิริ ที่พระองค์ทรงเรียกให้ข้าพระองค์ดำเนินชีวิต ข้าพระองค์เข้าใจ โดยพระวิญญาณถึงความยิ่งใหญ่อันเหลือคณานับ ไร้ขอบเขต และเหนือกว่าของฤทธิ์อำนาจของพระองค์ ที่ทำงานอยู่ในตัวข้าพระองค์ ความเชื่อของข้าพระองค์มีชีวิต เกิดผลเสมอ ในพระนามของพระเยซู อาเมน พี่น้องคะ พระคำของพระเจ้าบอกกับเราในวันนี้นะคะว่า จงถวายพระสิริแด่พระเจ้า จงระลึกเสมอว่า สิ่งที่คุณเห็นคือสิ่งที่คุณได้รับค่ะ และจงเป่าประกาศด้วยความเชื่ออย่างกล้าหาญบ่อยๆ และปฏิเสธสัญญาณ ความรู้สึก หรือความกลัวที่ตรงกันข้ามกับพระคำของพระเจ้านะคะ พระเจ้าเสริมกำลังค่ะ
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ไอ ดี ไลน์ หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ พี เอ เอฟ พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์